ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานครับ มื้อนี้ผักเต็มถาดเลยพี่น้อง จัดเมนูแนวใดเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้อง ผักก็จะเป็นหน่อไม้ต้มเนาะครับเนาะ กวางตุ้ง กวางตุ้ง แล้วก็กะหล่ำปลีครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดอกกะหล่ำเนาะ ดอกกะหล่ำจักเพิ่นเอิ้นชื่อหยังดอก หลายชื่อ ตัวนี้ผักกาดขาวครับ ผมก็ล้างมาเรียบร้อยแล้ว เตรียมเรียบร้อยแล้วครับ วัตถุดิบ อันนี้ก็จะเป็นปลาเอือบครับ ปลาเอือบก็จะเป็นปลา น่าจะเป็นปลากระบอกเนาะ ปลากระบอกแม่น้ำโขงนะครับ ปลาน้ำจืด ปลาแม่น้ำโขง น้องสาวเอามาต้อน น้องสาวมาแต่อุบล เพิ่นซื้อเอือบมาต้อนเนาะครับเนาะ ก็เลยจะมาทำนึ่งผักเนาะ นึ่งปลา นึ่งปลาใส่ผัก ได้เฮ็ดน้ำแจ่ว น้ำจิ้มแซ่บๆ น้ำจิ้มรสเด็ด กินกับเนาะครับเนาะ เตรียมพริก เตรียมหอมกระเทียมไว้คั่วแล้วครับ อ่ะ ไปเริ่มต้นกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ข้าวฮ้อนๆ ไปกินกับแจ่วเนาะครับเนาะ กินกับนึ่งผัก นึ่งปลาใส่ผักแซ่บๆ ครับ พอดีนึ่งข้าวสุกครับ เก็บไว้ก่อนครับพี่น้อง เอามาสู่ขั้นตอนเฮาครับ นี่ไง ผมได้เตรียมหวดไว้แล้วครับ ส่วนที่เฮาจะเอาใส่ก่อนก็เป็นผักเนาะครับเนาะ ผักตัวที่มันแข็งนะครับเนาะ ตัวมันที่มันแข็งนี่เฮาก็เอาใส่ก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะขอนึ่งผักนี่ก่อนครับ จั่งมาใส่กวางตุ้งเนาะครับเนาะ จั่งเอากวางตุ้งใส่ ส่วนหน่อไม้ผมจะเอาไว้ก้นหม้อครับ ก้นหม้อนึ่งครับ นี่ไง เอาค้างไว้เรียบร้อยแล้วครับ บ่ต้องนึ่งตัวนั้น มันสุกแล้วครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปค้างก่อนครับ ใส่เข้าไปเลยครับ เดี๋ยวรอผักยุบลงจักหน่อย เฮาก็เอาปลากับผักตัวมันอ่อน เนื้ออ่อนมาใส่เนาะครับเนาะ ผักในหม้อเฮาอาจจะยุบแล้วครับ ได้ช่วงเวลาหนึ่งเนาะ เฮาก็สิไปเติมปลาลงครับ ปลาผมใส่สองชิ้นก็พอครับ มันใหญ่อยู่ครับ ปลาเอือบเนาะ เดี๋ยวก็จะเอาผักนี่ใส่นำครับ ครับ ช่วงระยะเวลา รอปลากับผักสุก มาตำแจ่วด้วยครับ ก็ คั่วมาเรียบร้อยแล้วครับ สุกเรียบร้อยแล้วหอมกระเทียมพริก ครับ เดี๋ยวเรามาตำกันเลยครับพี่น้อง ปวดแขนครับพี่น้องแขน ต้องการให้ละเอียดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรารอมะเขือเทศสุกก่อนครับ ใส่แป้งนัวลงไปครับพอสมควรด้วยครับด้วย ก็พอสมควรนั่นแหละ รอมะเขือเทศแป๊บนึง นี่ครับ มะเขือเทศมาแล้วครับ2ลูก ใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวเอาปลาร้ามาใส่ครับ ครับ มันปลาร้าเนี่ยผมจะใส่จาก3ช้อนเนาะครับเนาะ ใส่3ช้อนเลยครับ น้ำปลาร้า ใส่พอมันหอมนัวๆน้ำจักหน่อยนะครับ เพิ่มเติมมะนาว เครื่องสีก3ส่วนส่วน3ของหน่วยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวชิมมันก่อนครับรสชาติมาหรือยัง โอ้ย บ่อยากนัวครับ เพราะน้ำปลาร้าเขาใส่น้อยเดียวเนาะใส่พอกินมันครับ ใส่น้ำเปรี้ยวเลยครับต้องเอามัน ลวกแห้งเนาะครับเนาะมันจะบ่อร่อย ถ้วยใหญ่เลยครับมัน แก้วใหญ่เลยให้กินกับผักคักๆไปหา ข่าอ่อนบ่มีครับพี่น้อง ผมไปหาซื้อข่าอ่อนบ่มี ข่าอ่อน เดี๋ยวเรารอปลาครับ ครับ เรียบร้อยครับ น้ำพริกมะเขือเทศครับ ใส่ปลาร้าหน่อยหนึ่งครับ นะ เดี๋ยวผมไปเอาปลามาก่อนครับ มาแล้วครับ มาแล้ว นี่ครับ หน้าตา สุก ผักสุกครับ ตัวนี้อาจจะสุกแฮง ขนาดใส่ทีหลังนะครับเนาะ ยังจะสุกครับ เรียบร้อยครับ ปลานึ่งผัก จิ้มน้ำพริกมะเขือเทศ แบบรสเด็ดเลยครับ เอ้า สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ขอขอบคุณครับ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ด้วยครับเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ บ๊ายบาย โอ้ ลืมครับพี่น้อง พอดีลืมอยู่ในหม้อ ก็ได้เอามาใส่ครับ ต้มหน่อไม้เนาะ หน่อไม้ต้ม มากินกับแจ่วเลยนะครับ ไปนำกันเลยครับ นี่ครับ ไปครับ กินข้าวก่อนเด้อครับเด้อ บ๊ายบายครับ